ถ้าเจ้านายคนไหนบอกให้คุณทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะฮะ อย่าไปทำฮะ ติดคุกคุณโดนคนเดียวนะ ติดคุกคือจบเลยนะ เออ นะฮะ ก็มันจะมีบางคลินิก บอกวันนี้บอกเหตุการณ์จริงเลย มันจะมีบางคลินิกที่ให้เหมือนบังคับให้พนักงานเนี่ยยิงเลเซอร์ใช่ไหมไอเนี้ยผิดไอเนี้ยผิดกฎหมายคุก อ่า ถามว่ากฎหมายปัจจุบันมัน perfect ไหมมันไม่ perfect ฮะ มันตามโลกไม่ทัน นะข้อเสียของกฎหมายคือมันตามโลกไม่ทัน อย่างเช่นเนี่ย การที่จะโฆษณาคลินิกเนี่ยอะถ้าจะทำได้คุณต้องขออนุญาตจากสสจนะฮะทั้งเป็นคลิปทั้งเป็นวิดีโอ ทั้งเป็นโพสต์ หรืออะไรก็ตาม คุณต้องขออนุญาตจากสสจซึ่งใช้เวลาพิจารณาเนี่ยนานมากนะกว่าคุณจะลงได้คลิปนึงเนี่ยเขาไปแกแล้วเขาคู่แข่งคุณอะลงไปก่อนแล้ว นะซึ่งที่จริงอะถามว่าคู่แข่งคุณอะเขาทำผิดกฎหมายไหมผิดผิดเหมือนกัน เพราะว่าการจะลงคลิปเพื่อโปรโมทคลินิกอะไรพวกนี้ผิดกฎหมาย สิ่งที่หมอทำคืออะไร สิ่งที่หมอทำคือ เอ่อเอาหน้าตัวเองลง อันนี้ไม่ผิดไปไปเช็คกฎหมายมาแล้วเนาะการจะโฆษณาคลินิก หรือสถานที่ประกอบการพยาบาลต้องขออนุญาตทุกครั้งอ่าแต่หมอถ้าโฆษณาตัวเอง โฆษณาเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร personal branding นะหมอยศนี่แหละนะไม่ผิดการที่หมอลงสามคลิปเนี่ยถ้าหมอลงเป็นชื่อคลินิกที่หมออยู่นะบอกชื่อไม่ได้ด้วยนะถ้าหมอลงเป็นชื่อคลินิกที่หมออยู่ โพสต์ละพันนะฮะ ช่องทางละด้วยนะช่องทางหนึ่งโพสต์หนึ่งเนี่ยหนึ่งพันฮะ หมอลงสามคลิปวันละสามพันฮะต่อหนึ่งช่องทางนะ เออกลายเป็นว่าสามช่องทางเนี่ยเก้าพันเลยนะ <laughs> วันละนะเจ๊งนะไม่ได้เออก็เลยต้องลงเป็นชื่อตัวเอง แล้วก็ห้ามมีการโฆษณาคลินิกอะไรก็ตามรวมถึงคลินิกของตัวเองด้วย ในสื่อออนไลน์ ประมาณนั้นถามว่ากฎหมายมันดีไหมมันมันดีฮะมันมีไว้ควบคุมคนที่ทำผิด แต่ประเด็นคือถามว่ามันทันโลกไหมไม่ทันฮะ ใครเป็นคนออกกฎหมายก็เราเป็นคนเลือกเองนะฮะอันนี้เลือกดีๆนิดนึงนะฮะ